สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวตามกัน รายการที่จะก้าวไปด้วยกันในเรื่องของการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อให้คุณใช้ศักยภาพที่มีได้อย่างเต็มที่นะครับผมโทนี่กิติกรณัฐวงศ์อยู่กับทุกท่านเช่นเคยครับและในวันนี้เรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษท่านเดิมครับคุณสมบัติทรงเตชะเลิศหรือครูออฟผู้อำนวยการสถาบัน Nexup ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศักยภาพคนและองค์กรครับสวัสดีครับครูออฟครับ
สวัสดีครับคุณโทนี่และผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมยินดีที่ได้กลับมาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งนะครับผมหัวข้อของเราในวันนี้ครับคือการใช้ภาษากายให้สอดคล้องกับคำพูดซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่คนจำนวนมากเนี่ยมองข้ามนะครับทั้งที่มันสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณโทนี่ ภาษากายเป็นภาษาที่ใช้คู่กันกับภาษาพูดหรือคำพูดของเราตลอดเวลามีคำคำหนึ่งครับที่อยากจะบอกผู้ฟังทุกท่านก็คือ ในการสื่อสารที่ดีภาษากายมีความสำคัญถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้
ส่วนเนื้อหาคำพูดมีความสำคัญอยู่ที่เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
มันแตกต่างกันมากเลยนะครับแบบนี้ทำไมภาษากายถึงมีความสำคัญครับ
ตอนที่ผมเห็นสถิตินี้ตอนแรก
ตกใจเหมือนผมไหม
ตกใจตกใจ ภาษากายนี่เราจะรวมครับ
ครับ
รวมไปถึงภาษาท่าทาง
อ๋อ
กับน้ำเสียงของเรา
ครับ
รวมเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภาษากายอ่ะมีส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้า น้ำเสียงของเราอยู่ที่ สามสิบแปด
อ๋อครับ
เราเรียกรวมตรงนี้ไปครับเราเรียกว่า non-verbal communication
ครับ อืม
อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมเลยอยากจะเรียนครับว่าภาษากาย เลยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
สำคัญมากๆก่อน
อืม
ก่อนภาษาพูด
ครับผมแบบนี้คงต้องมาเจาะลึกกันแล้วครับว่าภาษากายสำคัญยังไงครับ
ภาษากายคือภาษาที่แสดงออกให้ผู้ฟังของเราเห็น ตั้งแต่แรก
ครับ
ก่อนที่เราจะพูดนึก
อันนี้รวมถึงสีหน้าท่าทางด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าภาษากายกายเราคือไม่ใช่แค่ร่างกาย
ครับ
คือสิ่งที่อยู่บนตัวเราทั้งหมดเลย หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวด้วย ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่า เราสื่อสาร หรือแสดงออกหรือเรา คุยครับ ที่ไม่ได้ใช้ภาษาพูดใช้ภาษากายเนี่ย ไปกับผู้ฟังของเราเนี่ยตลอดเวลานึกภาพตามที่ผมจะชวนมานะครับอยู่ในห้องประชุมห้องหนึ่ง ทุกท่านเป็นผู้ฟังกำลังจะฟังผู้พูดท่านหนึ่งขึ้นเวที ระหว่างที่พิธีกรประกาศหรือเชิญวิทยากรท่านนั้นขึ้นเวที เราก็จะเห็นวิทยากรท่านนั้นสมมุตินะครับลุกขึ้นมาจากเก้าอี้คำนับไปที่สมมติว่าเป็นประธานในงาน
ครับ
สิ่งนี้คือภาษากายแรกที่เราเห็นละหลังจากนั้นก็จะเดินเดินเดินลักษณะท่าทางการเดินเป็นยังไงเดินตัวตรงเป๊ะ เดินหลังค่อมหรือเดินยังไง
อืม ครับ
แล้วไปที่เวที ไปที่เวทีจับไมค์ยังไง พูดประโยคแรกอย่างไรแต่ก่อนจะพูดประโยคแรก
ครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านก็ได้เห็น วิทยากรท่านนี้มาอย่างน้อยๆผมว่าเกือบๆนาทีแล้ว
ครับ
สิ่งนี้คือวิทยากรท่านนี้ครับได้สื่อสารด้วยภาษากายไปถึงผู้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกิดการตัดสินจากผู้ฟัง เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับว่าวิทยากรท่านนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
สิ่งนี้ผมเรียกว่าภาษากายสำคัญก่อนการพูดหรือสำคัญมากกว่าการพูดเพราะมันถูกแสดงออกมามากกว่าการพูดครับ
ครับผม หลักของการใช้ภาษากายที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่นะครับ จะใช้มากเกินไป และรองลงมาคือน้อยเกินไป
น้อยเกินไป
แต่สิ่งที่เราต้องการคือพอดีพอดี
ความพอดีนะครับ
ครับ มากเกินไปคืออะไร มือของเราครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังเคยเคยเห็นคุณโทนี่เคยเห็นไหมครับว่า
ครับ
พูดไปใช้มือไปพูดไปใช้มือไป
อา
ยกมือขึ้นมาโดยที่มือ ไม่ได้สื่ออะไรออกมาเลย
ครับ
แต่ขอให้ยกมือไว้ก่อน ผมเคยไปแกล้งเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขาก็ใช้มือเยอะมากเลย
ครับ อือฮึ
แล้วผมก็แกล้งไปเขาเป็นผู้ชายนะก็เลยแกล้งไปจับมือเขาแล้วกอดเขาไว้ไว้เอาไว้จากด้านหลังนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าก็พูดไม่ออกครับเพราะความเคยชิน
ครับ
เหมือนกับยิ่งพูดยิ่งมันยิ่งพูดยิ่งมัน
ครับ
เลยกลายเป็นว่าสำหรับเพื่อนผมคนนี้ ภาษากายคือใช้มือมากเกินไปแต่ประโยชน์ของมือของเขาคือกระตุ้นให้เขาได้มีพลังในการพูด
อืม
เห็นความสำคัญของมันนะ
ครับ
ในเรื่องของก่อให้เกิดพลังในการพูด
ครับ
ถ้าเพื่อนผมคนนี้ใช้มือได้เหมาะสมเหมาะสมคือมือเป็นส่วนเสริมการพูดของเราให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ครับว่าและเสริมในการชัดเจนของเราอย่างไร
ครับ อืม
ต่อมาครับ อีกหนึ่งประเภทคือ พลาดโอกาสในการใช้ภาษากายที่ดีพอ
ยังไงครับ
นั่นหมายความว่าแทนที่ว่าจะใช้มือของเรายกขึ้นมาบอกว่า เรามีเคล็ดลับห้าข้อ
อืม
ที่จะมาบอกทุกทุกท่านในวันนี้
ครับ
ห้าข้อปุ๊บยกมือเลขห้าขึ้นมาได้เลยครับ
ครับ
คนจะเห็นเลขห้า
อืม
ที่ฝ่ามือของเรา
ครับ
และเราก็พูดเลขห้าไปด้วย
ครับ
คำพูดนี้กับคำพูดกับภาษากายที่เราสื่อออกมา มันสอดคล้องกัน
ครับอืม
เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในเรื่องหลักสำคัญของการใช้ภาษากาย
ครับ
นั่นก็หมายความว่า เพื่อนคนนี้เขา พูดด้วยคำพูดอย่างเดียวและยืนตัวตรงเฉยๆเขาพลาดโอกาสในการใช้ภาษากายในการเสริมคำพูดของเขาให้ดู
อืม
เด่นชัดขึ้น
ครับผม
ผมเรียกตรงนี้ว่าใช้ภาษากายน้อยเกินไป
น้อยเกินไปนะครับ อันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยน ถ้าหากว่าใครใช้น้อยเกินไป ก็คงจะต้องมีการเพิ่มเติมขึ้นมาแบบที่ครูออฟบอกไปเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับ ครับ เรื่องของความเป็นธรรมชาติล่ะครับ
อืม ความเป็นธรรมชาติเรากำลังพูดถึงหลักสำคัญของการใช้ภาษากายที่ดี
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมพูดไปแล้วข้อที่หนึ่งก็คือใช้ให้สอดคล้องกัน ในสิ่งที่เราพูด
ครับ
กับภาษากายที่เราแสดงออก ความเป็นธรรมชาติครับ นี่คือภาษากายในหลักของภาษากายเรื่องที่สอง ถ้าเรา พูดออกไปแล้วมือของเราตัวของเราขาของเราความเคลื่อนไหวของเราสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูด
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับผมกำลังเล่านิทานวิสบเรื่องกระต่ายกับเต่า
ครับ
ให้เด็กอนุบาลฟัง
อืม ๆ
เช่นนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ผมก็ทำท่ากระโดดเย้ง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 
อา
เหมือนกระต่าย
ครับ
เหมือนกระต่ายกำลังกระโดด เด็ก อนุบาลที่กำลังฟังคุณครูซึ่งเป็นผมกำลังเล่านิทานเรื่องนี้ให้กับเด็กๆเห็นกระต่ายกระโดดออกมากระโดดออกมา
ครับ
เกือบร้อยทั้งร้อยครับเด็กอนุบาลมีรอยยิ้ม
ครับ กระตุ้นความสนใจให้เขาด้วยนะครับ
ใช่ครับ เพราะ
เพิ่มเติมนิดนึง ถ้าหากว่านอกจากกระโดดแล้ว เพิ่ม นิ้วสองนิ้ว ใส่ที่หูด้วยได้ไหมครับ
เป็นหูยาวหูยาวเหมือนกระต่าย
อา ครับ
เพิ่มความชัดเจนของกระต่ายตัวตัวใหญ่ตัวนี้
ครับ
ให้เด็กเห็นว่านี่ไงกระต่ายน้อยเดินออกมาแล้วกระโดดออกมาเย่ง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 
อา ครับ
ทั้งทั้งที่ตัวก็ใหญ่อยู่แล้วนะแต่คราวนี้เราเป็นกระต่ายตัวน้อยเรียกว่ากระต่ายตัวน้อยนะแต่จริงตัวใหญ่มีหูอีก
<laughs> ครับ อา
กระโดดอีก
ครับ
เด็กย่อมมีรอยยิ้ม
อืม
ตามมาแน่นอน
ครับ
อันนี้คือ กระต่าย
ครับ
และความเป็นธรรมชาติของตัวเราที่แสดงเป็นกระต่าย
ครับ
เด็กจะเข้าถึงได้
อืม
เขาจะยิ้มแล้วเขาจะตั้งหน้าตั้งตารอ
ครับ
ที่จะเป็นว่า กระต่ายตัวนี้จะเป็นยังไงต่อ
อา ครับ
ผมก็เล่าเรื่องต่อไปว่าเดี๋ยวจะมีเต่าอีกตัวหนึ่งคลานต้วมเตี้ยมเราก็
อืม
ทำท่าคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมออกมา
อา ครับ
ความเป็นธรรมชาติตรงนี้ครับจะ ทำให้ผู้ชมผู้ดูของเราเรียกว่าคล้อยตาม
อา
และติดตามเราไปเรื่อยๆ
ครับ
ตามเนื้อของเราที่แสดงออกไปครับ
ครับผม นอกจากภาษากายที่จะเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ การยกเว้นหรือว่าสิ่งที่ไม่ควรทำในการพูดเนี่ยครับ มีอะไรบ้างครับ
ภาษากายผมอยากจะขอขยายความก่อนครับ
ครับ
ก่อนที่จะมองว่าเราจะควรทำหรือไม่ควรทำอะไรบ้าง
ครับ
ขอขยายความภาษากายอีกเล็กน้อยครับคุณโทนี่ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ภาษากายเนี่ย จะมีภาษากายแบบปิดกับแบบเปิด
อืม
แบบปิดกับแบบเปิด
ครับ
แบบปิดคือ บางทีเรายืนกอดอก
ครับ
หรือเอามือกุมไว้ที่บนโพเดียม
ครับ
หรือกุมเอาไว้หน้าเวที
ครับ
ผมเรียกภาษากายว่าถูกแสดงภาษากายออกไปแล้วนะครับ แต่เอามือกุมเอาไว้
อืม
เป็นการใช้ภาษากายแบบปิด
ครับ
แบบนี้มองว่าไม่ควรทำอย่างที่คุณโทนี่พูดถึงถามถึงเมื่อสักครู่นี้
อืม ครับ
และแบบเปิดเป็นอย่างไร แบบเปิดคือเราทิ้งมือของเราครับ
ครับ
ไว้ข้างลำตัวเลย
ครับ
และเวลาเราบอกว่าเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับ ห้า ข้อสำหรับพวกเรา
อืม
ทุกๆคน
ครับ
ผมชูเลขห้าขึ้นมา
ครับ
อย่างเช่นตอนที่แล้วที่ผมพูดถึง
ครับ
ทุกท่านจินตนาการภาพตามนะครับ ผมยกมือขวาขึ้นแล้วชูเลขห้าขึ้นมาเหนือหัว
ครับ
ร่างกายผมเปิดครับ มือผมเปิด ให้คนเห็นมือของผมสูงขึ้นมือผมยกขึ้นเหมือนยกมือฮะ
อา ครับ
แล้วผมก็กางห้านิ้วออกมาด้วย
ครับ
ตรงนี้ผมเรียกว่าภาษากายแบบเปิด
ครับ
ความโดดเด่น ความชัดเจน
อืม
ของร่างกายเรามันจะถูกเปิดออกมา
ครับ
คนเห็นได้ชัด
อืม
ขอให้จินตนาการภาพตามนะครับว่าถ้าอยู่ในห้องประชุมคนทั้งหนึ่งร้อยคน คนด้านหลังเห็นวิทยากรอาจจะเป็นตัวเล็กๆด้วยซ้ำ
ครับ อืม
แต่ว่าชูมือขึ้น
เห็นมือขึ้นมาแล้ว ห้า นิ้วแล้ว
เห็นห้านิ้วด้วย
ครับ
นั่นหมายความว่าตัวเราก็ชัดขึ้นสำหรับคนที่อยู่ท้ายๆ
ครับ
ผมเรียกตรงนี้ว่าภาษากายแบบเปิด
อืม
สร้างความชัด
ครับ
สอดคล้องกับคำพูดที่เราพูด
ครับ
การพูดของนั้นในวันนั้นจะถูกส่งพลังของเราตรงนี้ครับ ไปถึงคนฟังได้
ครับผม หมายความว่าการใช้ท่าทางมือเนี่ยก็จะใช้ในช่วย หมายความว่าในการใช้ท่าทางของมือเนี่ยก็จะใช้ช่วยเน้นในจุดสำคัญๆด้วย
ใช่ครับ
ครับ อืม
มือของเรา หน้าตาของเรา
ครับ
สีหน้าของเรา รอยยิ้มของเรา
อืม
ตัวของเรา ถูกใช้ในเรื่องของการสื่อสารไปถึงผู้ฟัง
ครับ
ทั้งหมด ผม
สร้างความสัมพันธ์ให้กับผู้ฟัง
ใช่ครับ
ครับ
ผมขยายความเลยครับ พูดถึงเรื่องมือ โอ้โห มือของเรามีประโยชน์มาก มีประโยชน์มากจริงๆ
ครับ
มือของเรานอกจากจะบอกเรื่องตัวเลขแล้ว ยังผายมือไปบอกเรื่องของทิศทางได้
ครับ
ด้านซ้าย ด้านขวา
อืม ครับ
ด้านหน้า
อืม
ด้านหลัง
ครับ
บอกเรื่องระยะทางได้อีก
อา
ถ้าเรายืดตัวขึ้นแล้วชูมือขึ้นเยอะๆ
ครับ
ระยะทางนั้นอาจจะเป็นมันเป็นการสื่อสารว่าระยะทางนั้นค่อนข้างไกล
ไกล ครับ
แต่ถ้ามือผมชี้ลงใกล้ๆลำตัว
ครับ
ระยะทางมันไกล
อืม
มือของเรายังบอกเรื่องขนาดได้อีก
ครับ
ถ้าผมเอามือมาประกบกัน แล้วผมก็ยกมือห่างจากกันเยอะๆขนาดใหญ่ครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าผมบีบเข้ามา มันกลายเป็นขนาดเล็ก
อืม
มือของเราเชื้อเชิญคนได้อีก ผายมือออกไปเชิญท่านผู้ฟังแสดงความคิดเห็นเลยครับ
ครับ
ผายมือเข้ามามีอะไรที่เป็นความคิดเห็นของทุกๆท่านบ้าง
ครับ
เห็นพลังของมือหรือยังครับ
อืม
ถ้าทุกท่านจินตนาการภาพตามนะครับ
ครับ แค่มือสองข้างของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความปฏิสัมพันธ์ให้กับผู้ฟังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ นอกจากมือแล้วล่ะครับ ขาของเราล่ะครับ
ขา ถ้าเรายืนตรง
ครับ
ๆยืนตัวแข็งทื่อ
ครับ
มันจะแสดงถึง ความความไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
หรือบางทีอาจจะเป็นความเกร็ง
ครับ
ถ้าทุกท่านมีหลายอย่างประกอบเข้ามาอีก ยืนแข็งทื่อเหมือนทหาร เน้นความเป็นระเบียบวินัย
ครับ
ซึ่งหลายครั้งอาจจะสร้างความตึงเครียด
อืม
ถ้าทำแบบนี้นานๆบ่อยๆกับผู้ฟังได้
ครับ ผู้ฟังจะเบื่อไหมครับ
เบื่อไหมขึ้นอยู่องค์ประกอบอื่นด้วยครับ
อา
แต่ว่าเริ่มแหละ
ครับ
เริ่มสื่อถึงความความเครียดอะไรบางอย่างออกมาแล้ว
อืม แบบนี้ก็คือต้องเคลื่อนไหวบ้าง
การเคลื่อนไหวช่วยได้จริงๆครับ
ครับ
เราเดินจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่ง หยุดและพูดใหม่
ครับ
สร้างความผ่อนคลายให้กับผู้ฟังได้
ครับ
และตัวเราเองด้วยครับ เราก็จะหายเมื่อยนะครับ
อืม
ยืนตรงๆนานๆนี่เมื่อยฮะ
ถือว่าเป็นการรีแลกซ์ของเราด้วย
ใช่ครับ
ครับ
สลับกันไปสร้างความผ่อนคลายได้ทั้งตัวเราแล้วก็ผู้ฟังได้ด้วย
อืม มีข้อควรระวังไหมครับ
ข้อควรระวังคือเดินมากเกินไป
<chuckles> ครับ
เดินไปคุยไป
ครับ
ผู้ชม เวลาถ้าอยู่ในเวทีผู้ชมต้องมองมองตัวเราโฟกัสไปที่ตัวเราเป็นหลักในฐานะของวิทยากร
โฟกัสอะฮะ ครับ
ถ้าเราเดินผู้ชมย่อมมองตาม
ครับ
เดินมากเกินไปผู้ชมก็จะมองแล้วมองอีก หันหน้าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวามากเกินไป
ครับ
ตรงนี้คือคือข้อควรระวังครับ
ครับผม มากันที่ข้อดีของการใช้ภาษากายอย่างเหมาะสมครับ
โอ้ถ้า ใช้ภาษากายได้ตรงกับสิ่งที่เราพูด
ครับ
ผมเรียนไปแล้วว่าจะเสริมคำพูดของเราได้เด่นชัดขึ้น
ครับ
นอกจากนั้นครับมีเพิ่มเติมก็คือสร้างความน่าสนใจ
ครับ
เพราะ ตัวเราจะโดดเด่นคนจะเห็นเราชัด
ครับ
สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดได้ ตรงหรือสอดคล้องกับภาษากายพูดกับกายไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
เพิ่มความสนใจและเพิ่มความเข้าใจด้วย
อืม ครับ
เลขห้าก็เลขห้าชัดๆระยะทางไกลตัวเราก็สื่อถึงความไกลก็ชัดๆจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ลดความตึงเครียด
อืม
ลด เพิ่มความผ่อนคลาย
ครับ
เพราะเวลาเราพูดเราอาจจะไม่ได้พูดเพียงแค่ห้านาทีสิบนาทีบางทีเราพูดถึงครึ่งชั่วโมงถึงเป็นชั่วโมง
ครับ
หรือบางท่านเป็นวิทยากรทั้งวัน
อืม
การเคลื่อนไหวตรงนี้ช่วยได้ครับ
ครับ
และมีอีกสองเรื่องสำคัญ ก็คือเรื่องของเสริมความน่าเชื่อถือ
อา สำคัญจริง ๆ ครับ
เพราะสิ่งที่เราพูด เราก็อยากจะให้ผู้ฟังของเราเชื่อและคล้อยตามในสิ่งที่เราพูดออกไป
ครับ
เพราะเราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่าการเตรียมตัวในเรื่องของการพูด เราย่อมต้องมีคุณค่าและมีประเด็นที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับผู้ฟัง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือ ถ้าเราทำได้ ผู้ฟังก็จะเชื่อและทำตามในสิ่งที่เราพูดครับ
ครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วขอเทคนิคการใช้ภาษากายในการที่จะไปฝึกฝนครับ
ฝึกฝนมาอีกแล้วนะครับในทุกๆตอนเราจะพูดเรื่องนี้
ครับ
ฝึกกับตัวเองหน้ากระจกได้เลยครับ
ครับ
ฝึกกับตัวเองในคลิปที่เราถ่ายไว้
อืม
และมีเคล็ดลับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยได้บอกใครด้วย
ครับ
การถ่ายคลิปของเรา เราจะถ่ายทั้งคลิปที่เราแสดงออกทางภาษาท่าทาง
ครับ
แล้วเสียงของเราใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการจะฝึกภาษากายของเราให้ให้ดูเป็นธรรมชาติและเด่นชัดขึ้น
ครับ
ถ่ายคลิปจบแล้ว ตอนกลับมาดูซ้ำครับ ปิดเสียง ดูแต่ท่าทาง
อา
ภาษากายของเรา
โอ้
แล้วดูว่าน่าสนใจไหม
ครับ
ถ้าต้องการสนุกสนุกไหม
อา
แต่ถ้าบอกว่าฉันงานนี้ไม่ใช่งานสนุก
อืม
น่าสนใจไหม
โอ้โฮ อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โฮ สุดยอด
ถ้าปิดเสียงแล้ว
ครับ
ดูแต่ตัวเราที่มีแต่ภาษาท่าทาง แล้วมันน่าสนใจ
ครับ
สำเร็จแล้วครับในเรื่องของการใช้ภาษากาย
ครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่น่าสนใจ
ก็เพิ่มภาษากายให้มากขึ้น
โอ้โฮ คราวนี้มาถึงข้อควรระวัง
เราเห็นชัดแล้วครับว่าใช้มือมากเกินไป
ครับ
เพื่อนผมโดนล็อกมือไว้พูดไม่ออก
<chuckles> ครับ
อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าให้กลับไปฝึก
ครับ
มากขึ้นในเรื่องของการพูด
อา
พูดอย่างเดียวก่อน ใช้ภาษากายยังไม่ต้องใช้ก็ได้สำหรับคนที่พูดมากเกินไป
ครับ
หรือใช้ใช้ภาษากายมากเกินไป
อืม
อีกอย่างหนึ่งครับก็คือใช้ให้เหมาะสมคือไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยแค่พูดอย่างเดียว ใช้ตามคำพูดเรา
ครับ
ตามที่ผมเรียนครับว่าสีหน้าเราจะเป็นยังไง สนุกเราก็ยิ้ม
ครับ
มือของเราจะบอกระยะทาง เราก็ยกมือขึ้นมาแล้วบอกระยะทาง เราต้องการจะบอกว่าขนาดเล็ก เราก็มือของเราแล้วหดเล็กลง
ครับ
ใช้ตามและตรงกับสิ่งที่เราพูดครับ และน้ำเสียง จังหวะของการใช้เสียง และจังหวะของเสียง
ครับ
ให้สอดคล้องกับภาษากายของเรา สุดท้ายจริงๆครับหลีกเลี่ยงการล้วงกระเป๋า
โอ้ อันนี้ไม่ควรเลยนะครับ
ใช่ครับ เพราะจะแสดงออกถึงการจะมีเก็บความลับอะไรบางอย่างเช่น
อืม
ความกลัว
อืม
ความประหม่า
ครับ
เราวางมือของเราทิ้งข้างลำตัวได้เลยครับ และหลีกเลี่ยงการนำเอามือของเราไปไขว้หลัง เหมือนกับกำลังปกปิดอะไรบางอย่าง
อืม
อันนี้คือข้อควรระวังในการใช้ภาษากายครับ
ครับผม มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ผมอยากปิดท้ายส่งท้ายในเรื่องของ การสื่อสารด้วยภาษากายและด้วยคำพูดครับ
ครับ
ว่าคนทุกคน สื่อสาร ตลอดเวลาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องภาษากาย ใช้ภาษากาย ให้ตรง กับสิ่งที่พูดและแสดงออกภาษากาย ให้ตรงกับความรู้สึกนึกคิดของเราที่แท้จริงบนมาตรฐานของความปรารถนาดีที่จะให้กับผู้ฟังของเราผู้ชมของเราครับ
สุดยอดไปเลยนะครับกับข้อมูลต่างๆที่ครูออฟให้เราในวันนี้อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่าการพูดที่ดีไม่ได้ใช้แค่คำพูดครับแต่จะใช้ทั้งตัวของเราและพบกันใหม่นะครับในรายการก้าวตามกันตอนหน้าวันนี้ขอบคุณครูออฟและขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ